สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสุ่ม บล็อกใหม่ที่เพิ่งเข้า นี่เลย New Box ก่อนที่เพื่อนๆจะสุ่ม เพื่อนก็ต้องรู้ก่อนว่าเพื่อนต้องการอะไร การครั้งนี้เราต้องการอะไรอย่างนั้นเหรอ มาอันดับแรก อันนี้ต้องการ หนึ่ง อันนี้ต้องการ หนึ่งใบ ไม่ใช่หนึ่งใบ สองใบ และอันนี้ก็ต้องการสองใบ ก็ง่ายๆก็เหมือนที่เคยสุ่มอะไรนะ ทิกสตาร์ เราต้องการ เด็กมันอย่างละสอง เท่านั้นเลย พอเราจะเล่นเด็กนี่มันแต่เราแค่สองใบพอ ถ้าได้ ถ้าคงสามคงจะหมดเยอะ ประมาณนี้เลยมาไม่รอช้า แต่ก่อนอื่น นี่มาสุ่มบล็อกนี้ก่อนเลย สิ่งที่เราจะสุ่มนี่เลยครับ นี่เลย For Median Land ผมว่า ถ้าจำผิด For Hawk นี่เรามีอยู่สองแล้ว เพราะว่าเรา ไปสุ่มตอนที่มันลดราคา เราสุ่มให้มันลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราสุ่มได้มาสองอัน และนี่คิดว่าเราก็จะมาซื้ออันนี้อีกหนึ่งอันเป็นสามอัน คิดว่าดีกว่า ดีกว่าเราไปสุ่มตั้งสามอัน ใช่ไหมล่ะ แล้วมันเราสุ่มปุ๊บเราก็จะได้ เราก็จะได้นี้ด้วย ได้จากบล็อกใหม่ได้สิบสี่ สิบสี่ชิ้น สิบสี่อัน สิบสี่ใบ อย่างนั้นเอง มาก่อนอื่น ชำระเงินเรียบร้อยครับผม มาเรามาลุ้นก่อนเลยดีกว่า ไปมาออกออกที่เราได้ปุ๊บ เราก็จะรีกล่องแบบไม่ต้องลังเลอะไรเลยนะครับผม ผ่านไปสิบละ ผ่านไปสิบละ ก็นั่นแหละครับเพื่อนๆ ออกแต่ R แต่ N ครับผม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับผมนะ มาแล้วเราก็มาสุ่ม อันนี้อีก อันนี้เราขอไม่เติมนะครับ เดี๋ยวเราเอาใช้ใช้เพชรเอา การ์ด เอส อาร์ มาหนึ่งแล้ว แต่ แต่ไม่ใช่เราที่เราต้องการ อืม สว่าง สว่าง การ์ดเวทมนต์หรือที่เราต้องการหรือเปล่า ถูกต้อง เหลือแค่การ์ดนั้นการ์ดเดียวแล้ว ก็โอเค เราได้การ์ดที่เราต้องการมาหนึ่งแล้ว เหลือแค่ monster ยังไม่ได้